จากการฝึก ปรับระดับจิตวิญญาณนะคะ ครูอยากจะบอกว่า คุณฝึก คุณปฏิบัติ คุณจะพบ คุณจะเจอสิ่งมหัศจรรย์นะคะ ที่คนส่วนมากมักจะเรียกว่าปาฏิหาริย์หรือความมหัศจรรย์ คุณสังเกตไหมว่า เวลาที่จิตของคุณมันยกระดับขึ้น คุณมักจะคิดอะไรก็เกิด คิดอะไรก็เกิด คิดอะไรก็เกิด แล้วสิ่งที่คุณคิดอ่ะ มันจะปรากฏ หรือมีขึ้น เร็วขึ้น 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 นี่คือ สิ่งที่มหัศจรรย์ ที่คนที่ฝึกปรับระดับจิตวิญญาณจะได้เจอจะได้เห็นจะได้รู้ มันมหัศจรรย์นะคะ ครูอยากจะบอกว่า เราสามารถที่จะ ลองทดสอบ ในการฝึกปรับระดับจิตวิญญาณของเรา จากสิ่งเล็กๆ แล้วก็เพิ่มขนาด ขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะเห็นความมหัศจรรย์ด้วยตัวของคุณเองนะคะ และมันก็ทำให้คนที่ฝึกปรับระดับจิตวิญญาณขึ้นเรื่อยๆ จะมีความสุข ความสงบ ความร่มเย็น ซึ่งมันเหนือสรรพสิ่ง